สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มารับชมต้นเคราฤาษีกันนะคะ สีกันนะคะ ก็วันนี้ก็อยากมานำเสนอต้นไม้ตระกูลเคราฤาษี เคราฤาษีเป็นต้นไม้ ฟอกอากาศช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ เป็นกระถาง กล้องอาจจะมืดๆไปหน่อยนะคะ เพราะอยู่ในร่ม อันนี้ก็จะเขียวๆอวบๆเทาๆแล้วแต่ เป็นชนิดของพันธุ์ต้นเคราฤาษีนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆอะค่ะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาจับดูนะคะ เคราฤาษี พืชตระกูลฟอกอากาศ วันนี้เราจะมาชมอยู่กับลุงเครานะคะ จับไปแล้วก็จะเป็น ฟูๆนิ่มๆมือนะคะ ก็จะสวยไปเลย เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีชั้นเยี่ยมค่ะ นี่นะคะวิธีการปลูกเคราฤาษีใส่ ตะแกรงพัดลมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตะแกรงพัดลมเก่าเราก็สามารถปลูกเคราฤาษีได้สวยงามได้ ดังที่ทุกคนได้ชมเห็นนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะคือวิธีการปลูกต้นเคราฤาษี อีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ นี่นะคะตัวอย่างการปลูก ใส่กระถางด้ามเล็กๆนะคะ เคราฤาษีที่ว่าเป็นสั้นๆเราก็จะใส่กระถาง อย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็จะปลูกใส่กระถางเล็กๆ กระถางสีดำอย่างนี้ค่ะ มีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเลี้ยงง่าย มันจะโล่งโปร่งนะคะ ก็จะสวยไปเลย เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีชั้นเยี่ยมเลยค่ะ อยากให้ทุกคน เข้ามารับชมมาช่วยติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ